ค่ะยินดีต้อนรับนะคะชาวสิงห์นะคะ แล้วก็ชาวสองนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์หลังของเดือนพฤษภาคมปี 64 นะคะ ก็สำหรับรายปักษ์นะคะ เมย์จะเปิด 3 ตำแหน่งนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ตำแหน่งแรกเป็นตัวตนนะคะของชาวสิงห์นะคะ ตำแหน่งที่ 2 เป็นบทสรุปความรัก แล้วก็ตำแหน่งที่ 3 นะคะ เป็นตัวตนของคนที่คุณสิงห์คิดถึงหรือว่าคู่ของคุณนะคะ มีไพ่คำแนะนำของนางฟ้า แล้วก็มีช่วง Your Song นะคะ ท้ายคลิปนะ สำหรับการอ่านรายปักษ์เมย์จะแยกอ่านนะคะ เป็นคนโสดนะคะ ที่มีประเด็นความรักหรือว่ามีคนคุยมีแฟนนะคะ ในช่วงแรกแล้วก็ช่วงที่2เนี่ยจะเป็นคนมีคู่นะคะ คนที่สมรสแล้วหรือว่าอยู่กินกันนานแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเมย์เริ่มเลยนะคะ สำหรับคนโสดมีประเด็นความรักนะคะ ปลายเดือนพฤษภานะคะ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ คุณสิงห์ได้พลังงาน 5 เหรียญนะคะ มี Page of Wands แล้วก็มี 2 ถ้วย เมย์มองว่าในหลายๆคู่เนี่ยอาจจะเคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ ต่อกันอาจจะ ถ้าไม่ใช่อุปสรรคที่เกิดจากภายนอกนะคะ การงานยุ่งหรือว่า ความผิดใจไม่เข้าใจอะไรกันนะคะ เป็นเรื่องที่กำหนดไม่ได้อะไรแบบนั้น ก็อาจจะหมายถึงการ ที่นิสัยอาจจะเข้ากันไม่ได้ทะเลาะกันเองอะไรแบบนี้นะคะ มือที่3อะไรใดๆทั้งหลายแหละที่เป็นปัญหาในชีวิตของคุณเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีความยากลำบากตรงนั้นเข้ามา แต่เมย์มองว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหานะคะ ในความรักมีการงอนมีการโกรธกันแต่คุณสิงห์เนี่ย ก็ยังโฟกัสอยู่ที่ การไปต่อกับคนคุยหรือว่าแฟนอยู่ดีนะ เพราะว่ามันมีไพ่2ถ้วยเข้ามานะ ซึ่งหมายถึงความเป็นคู่กันความรักนะคะ ที่ยังอยากที่จะอยู่เป็นคู่กัน แล้วก็5เหรียญเนี่ย ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหานะคะ หิมะตกเดินเท้าเปล่า อีกคนนึงขาเจ็บ อีกคนนึงก็ดูเหมือนป่วยนะ แต่ว่า2คนนี้ยังเดินตามกัน เมย์ก็เลยมองว่าคุณสิงห์น่าจะมีเป้าแล้วแหละว่า ต่อให้มีปัญหาคุณก็ยังอยากไปต่อกับคนนี้อยู่นะคะ เมย์มองว่าในมุมมองของคุณเนี่ย แต่ว่าทีเนี้ย คุณจะสื่อสารกับเขายังไงเนี่ย อันนี้อีกเรื่องนึงด้วย เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ได้บอกความในใจ ส่วนมากชาวสิงห์เนี่ยเขาจะ ไม่พูดเยอะนะคะ ไม่พูดเยอะเลย แต่ว่าจะใช้การกระทำมากกว่า เป็นคนที่แบบมีความจริงใจซื่อสัตย์ มาก ราศีหนึ่งเลย น่าจะที่สุดเลยใน 12 ราศีนะ แต่เขาเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ชาวสิงห์เนี่ยส่วนมากจะไม่ค่อยจะสื่อสารกับคนรักเท่าไหร่ หรือว่าคนรอบข้างเท่าไหร่นะคะ จะอาศัยการกระทำทีเนี้ยเกิดความเข้าใจผิดกันเนี่ยง่ายมากนะคะ บางคนที่มีแฟนชาวสิงห์เนี่ยอาจจะมาปรึกษาเมย์ก็บางทีไม่เข้าใจคู่ตัวเองเมย์ก็ต้องคอยบอกว่าจริงๆแล้วคู่คุณน่ะดีที่สุดแล้ว แต่ว่า เขาไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้ว่าถึงแม้มีปัญหาคุณก็ยังอยากไปต่อนะเมย์อยากให้คุณลองสื่อสารกับคู่ของคุณนิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมามีพลังงานของการน้อยใจของคู่คุณเนี่ยเยอะมากนะคะเดี๋ยวมันจะเลยเถิดนะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นทะเลาะกันแล้วก็ต้องห่างกันไปจริงๆนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ไพ่ Page of Wands เนี่ยก็คือเป็นไพ่ตัวตนของคุณนะคะเมย์ก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองมั่นใจนะคะแล้วก็อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่ดื้อได้เหมือนกันนะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะคือจริงๆคุณถ้าคุณคิดอะไรแล้วคุณก็จะแบบเชื่อตรงนั้นนะไม่ค่อยมีใครมาเปลี่ยนแปลงความคิดคุณได้ง่ายจนกว่าคุณจะได้พิสูจน์ด้วยตาคุณเองจริงๆนะคะได้สัมผัสตรงนั้นจริงๆดังนั้นเนี่ยเรื่องของการจะขัดใจขัดแย้งกันต้องระวังด้วยเหมือนกันเพราะว่าเราเองก็เป็นตัวของตัวเราอะเนาะแล้วก็ไม่ค่อยพูดด้วยตรงเนี้ยนะคะถ้ามีปัญหาอยากให้ ปรึกษาพูดคุยกันเนาะมันจะได้ไม่เกิดอะไรที่มันบานปลายนะคะโอเคเรามาดูที่พลังงานเขาบ้างเนี่ยอย่างที่บอกช่วงนี้เนี่ย แฟนคุณหลายๆเดือนที่ผ่านมาเมย์มองว่าคนคุยคุณเนี่ยนะเขาค่อนข้างจะมีอะไรที่ไม่ปกติในชีวิตนะคะอาจจะเป็นเรื่องของความกลุ้มใจพารานอยของเขาไปเองก็ได้เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นเรื่องราวของ ชีวิตประจำวันเขาก็ได้การงานการเงินสุขภาพหรืออะไรแบบนี้นะคะรอบๆตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหาอะไรที่ทำให้เขายิ่งคิดมากไปใหญ่นะคะตรงนี้ก็ต้องระวังอะค่ะเพราะว่า Wheel of Fortune ของเขากลับหัวก็คือมันอาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีความแบบโชคไม่ดีอะไรต่างๆเข้ามาในชีวิตเขาเป็นไปได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของการคิดลบคิดมากไปเองอย่างนี้ก็ถือว่าเป็น Wheel of Fortune ที่กลับหัวได้เช่นกันเนาะตอนนี้เมย์มองว่าหลายๆคู่นะระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยอาจจะมีการบล็อกกัน ลดสถานะกันไปแล้วหลายคู่ด้วยเนื่องจากว่าอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะเดือนก่อนๆนะการผิดใจไม่เข้าใจอะไรกันนะทั้งๆที่ยังรักกันอยู่นะคะดังนั้นเมย์มองว่าตอนนี้เมื่อแฟนคุณเนี่ยอาจจะได้รับแบบ ข่าวร้ายหรืออะไรที่แบบว่าเป็นทำให้ชีวิตเขาลำบากมากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเหมือนกันนะที่คนที่เคยเดินจากกันไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาง้อกันมาหากันนะคะมันมีความรู้สึกว่าไพ่8ถ้วยขึ้นมาคู่กับ Wheel of Fortune เนี่ยถึงแม้ว่าชีวิตเขาจะวุ่นวายแต่มันกลายเป็นว่าร้ายกลายเป็นดีอ่ะคือเขาเกิดความวุ่นวายแล้วเขานึกถึงคุณสิงห์นะคะสมมุติว่าถ้าเขาตึงๆกับคุณงอนกับคุณอยู่ไม่ถึงกับเลิกกันเมย์มองว่าเขาจะมาหากลับมาหาคุณกลับมาขอคำปรึกษาคุณให้คุณไปช่วยเหลือเขาอะไรเงี้ยนะเพราะว่าชาวสิงห์เนี่ยเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนได้อยู่แล้วนะทั้งฉลาดทั้งเก่งนะคะคุณดูแลตัวเองได้และดูแลคนอื่นได้เมย์มองว่ามีโอกาสเหมือนกันที่ ในช่วงปลายพฤษภาเนี่ย คู่ของคุณน่าจะเป็นคนที่เข้าหาคุณมากกว่าเนื่องจากเขาอาจจะมีความกลุ้มใจอะไรใดๆในชีวิตนะคะนะซึ่งมันก็โอเคนะแต่ว่าถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีหรอกเพราะว่า ถ้าเกิดคู่เราไม่มีความสุขนะเราก็ย่อมที่จะแบบว่าเกิดความเห็นอกเห็นใจแล้วไม่มีความสุขตามเขาอะนะคะแต่ว่าถ้าเราช่วยเหลืออะไรเขาได้เนี่ยมันก็เป็นโอกาสดีๆเหมือนกันนะที่เราจะฉกฉวยโอกาสนี้ที่เขาอยากต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเพื่อที่จะแบบว่าสร้างความสนิทสนมหรือว่า ประสานรอยร้าวที่เคยมีที่เคยผิดใจกันนะคะอาจจะเป็นการง้อกันด้วยการช่วยเหลือกันตรงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะทีนี้เรามาดูที่บทสรุปกันบ้างนะ เมย์มองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือทั้งสองฝ่ายเนาะมันมีไพ่ The Lover ที่กลับหัวขึ้นมามันแปลว่าทางเลือก ตอนนี้เมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยเนื่องจากว่าความรักมันไม่ได้ smooth นะคะที่มันผ่านมานะมันอาจจะมีเรื่องที่ว่าต้องคิดว่าเราเนี่ยจะไปต่อกันไหวไหมรอดไหมอะทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจไม่เข้ากันอะไรใด ๆ ก็ตาม หรือว่าอุปสรรคภายนอกก็ได้เมย์มองว่าถึงจุดที่คุณเหมือนจะชั่งน้ำหนักเลยแล้วว่า เนี่ย คนคุยคนนี้หรือว่าแฟนคนนี้เราจะสามารถคบเขาต่อไปยาวๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นไพ่ที่ contrast กันอยู่2ใบนี้ก็คือไพ่3คทาคือการไปต่อ แล้วก็ไพ่6ดาบที่กลับหัวคือการไม่ไปต่อไม่ลงเรือลำเดียวกันนะเมย์มองว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะต้องเลือกแล้วแหละ แต่ว่าเมย์เปิดไพ่เสริมให้อีกใบหนึ่งนะคะเมย์มองว่าแนวโน้มเนี่ยคุณ2คนจะเลือกที่จะยังไปต่อ เพราะว่ามันเป็น Queen of Pentacles ขึ้นมาก็คือความรักของคุณ2คนมันเอาชนะอุปสรรคนะแล้วก็ความลังเลใจทั้งหลายได้นะคะ อันนี้ขอบอกแล้วกันว่ามันอาจจะไม่เหมือนกันทุกคู่นะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะน่าที่จะเลือกความรักความสัมพันธ์ที่ก่อตัวกันมานะที่ทำความรู้จักกันมานะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ความผูกพันตรงนี้มากกว่าที่จะเลือกทิฐิหรือว่า เลือกยอมแพ้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะเมย์มองว่าคุณสองคนเนี่ยจะประสานกันได้นะคะ ต่อให้มันมีอุปสรรคมีปัญหานะคะ อาจจะมีอะไรที่รุมเร้าเข้ามาด้วยทั้งฝ่ายคนคุยหรือฝ่ายแฟนเนี่ยแต่เมื่อได้คุยได้ปรึกษากันนะคะ ได้ช่วยเหลือกันได้ลองเคลียร์กันว่าจะแก้ไขตรงนี้ยังไงเนี่ยเมย์มองว่ามันยิ่งทำให้คุณสองคนได้เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็แชร์ความรู้สึกดีๆ ความห่วงใยกันมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่าก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันในที่สุดนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานี้นะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ของคุณเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าคุณยังอยากไปต่อนะ แต่ความลังเลใจเมย์มองว่าน่าจะเป็นฝ่ายนี้มากกว่าที่เขาค่อนข้างเป็นคนคิดมากนะคะ อะไรนิดอะไรหน่อยเขาก็คิดเยอะนะ คนคุยคุณหรือว่าแฟนน่ะ ค่อนข้างแบบว่าเป็นคนที่อยากทำให้ดีที่สุด อยากจะเอาใจคุณสิงห์แล้วก็ชอบประเมินตัวเองว่าแบบ ตัวเองยังไม่ดีพอ อันนี้คือพลังงานที่เมย์จับได้มาแบบตั้งแต่เมย์เปิดไพ่ชาวสิงห์มาเป็นปีๆเนี่ยนะคะ เมย์จำได้เลยว่าคุณสิงห์กำลังดิวอยู่กับคนที่เหมือนเขาอยากที่จะ ทำให้ทุกอย่างมัน perfect แต่ว่าตัวเขาเหมือนกับไปเร่งตัวเองมากเกินไปอ่ะแฟนคุณก็เลยทำให้บางทีเนี่ยปัญหามันก็เกิดโดยที่มันไม่ได้มีอะไร เป็นกับความน้อยอกน้อยใจความคิดมากของเขาเองอ่ะนะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวแจ้งชาวสองนิดนึงว่าพลังงานเนี่ยมันสลับข้างกันได้นะคะ คุณลองสลับเองได้เลยนะ โอเคค่ะ สำหรับ คนที่มี สามีหรือภรรยาแล้วหรือว่าอยู่กันมานานแล้วนะคะสำหรับคนมีคู่นะ เดือนนี้เมย์มองว่ามันก็เป็นเดือนดีๆนะคะสำหรับชาวสิงห์เองนะเพราะว่าคุณได้ไพ่ คู่รักนะคะไพ่2ถ้วยแล้วก็มีไพ่5เหรียญด้วยนะคะเข้ามาเนาะเมย์มองว่าน่าจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะได้กับ สามีหรือว่าภรรยาหรือว่าแฟนของคุณหรืออย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นความคิดของคุณสิงห์เองที่ว่าอยากจะอารมณ์อร่วยยังอยากที่จะไปต่อกับทางด้านแฟนของตัวเองอยู่เพราะว่าที่ผ่านๆมามันอาจจะมีความเข้าใจผิดนะคะการน้อยอกน้อยใจนะคะเนื่องจากว่าชาวสิงห์ยังงานเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้คู่เลยนะคะตรงนี้เนี่ย มันก็เป็นปัญหาโลกแตกของชาวสิงห์ทุกท่านอยู่แล้วก็คือคุณเลือกงานมากกว่า เรื่องอื่นๆในชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าคุณเป็นคนที่ ไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่ว่าก็จริงนะคะบ้างานนะคะคุณสนใจเรื่องการงานการเงินมากกว่าสิ่งอื่นๆนะถ้าเกิดให้เลือกระหว่างไปเที่ยวกับการงานเนี่ยเมย์มองว่าคุณเลือกงานดังนั้นเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยนะคะสามีหรือภรรยาคุณเนี่ยจะมีปัญหาในจุดนี้เยอะมากนะคะถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจว่าอะไรมันสำคัญที่สุดในชีวิตเขาอะนะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้รักคุณนะคะอันนี้ชาวสองแจ้งนิดนึงเนาะ ไพ่สองถ้วยเนี่ยหมายถึงการ มี ความ รู้สึกในโหมดของการที่อยากที่จะปรับความเข้าใจกับสามีหรือภรรยาตัวเองหรือว่าหันหน้าเข้าหากันนะคะไม่ได้มีใจออกห่างไม่ได้มีการ ถกเถียงไม่มีอคติใส่กันแล้วนะคะถึงแม้ว่าคุณสิงห์ก็ยังได้ไพ่ตัวตนของตัวเองก็คือ Page of Wands ซึ่งเมย์มองว่า คุณอะทำความเข้าใจกับสามีภรรยาตัวเองได้ปรับความเข้าใจได้แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ยังมีความคิดหรือว่าทิฏฐิมานะของตัวเองอยู่คือไม่ได้ว่ายอมตามเขาแต่ว่าคุณอารมณ์อร่วยได้อะค่ะประมาณนี้นะคือปรับความเข้าใจแบบว่าก็ยังให้สเปซตัวเองอยู่ไม่ได้ถึงกับต้องไปง้อใครเพราะชาวสิงห์เนี่ยเมย์มองว่ายากมากเลยจะให้เขาไปง้อใครแบบไม่มีเหตุผลนะคะเขาต้องอยู่บนหลักการของเขาอะเพราะว่าเขาอะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นคนฉลาด สิ่งที่เขาคิดอะที่เขาคิดว่าถูกอะส่วนใหญ่มันก็จะถูกอะนะประมาณนี้นะคะอันนี้ไม่ได้อ่านแบบเข้าข้างชาวสิงห์นะแต่ว่ามันเป็นตามพลังงานของราศีเขาอะนะคะเขาเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบระเบียบ ซึ่งสิ่งที่เขาคิดส่วนมากจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะเขาเป็นคนหลักการเยอะนะคะแต่ว่าอย่างไรเสียแจ้งชาวสองละกันว่าคู่ของคุณเนี่ยที่เป็นชาวสิงห์เนี่ยเขาอยากที่จะไปต่อในชีวิตนะคะต่อให้มีปัญหากันมากแค่ไหนมีการปรับความเข้าใจกันได้แน่นอนแล้วตัวเขาไม่เคยคิดจะเลิกรานะคะก็ประมาณนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพลังงานฝ่ายคู่ของคุณบ้างนะคะชาวสิงห์นะ มี Wheel of Fortune ที่กลับหัวนะคะแล้วก็มี8ถ้วยที่กลับหัว ตรงนี้เนี่ยไพ่8ถ้วยกลับหัวเป็นไพ่ที่ดีนะแต่ว่า Wheel of Fortune ที่กลับหัวเนี่ยเป็นไพ่แห่ง โชคชะตาที่อาจจะไม่เข้าข้างเท่าไหร่นะคะอาจจะมีปัญหาเข้ามาในชีวิตช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นสามีหรือภรรยาของชาวสิงห์เนาะหรือว่าแฟนอะนะ เพราะว่า Wheel Fortune ปกติถ้าตั้งตรงมันจะแปลว่าแบบความโชคดีที่มันเกิดขึ้นโดยจักรวาลจัดสรรมาให้พอมันกลับหัวก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ได้มีโชคช่วยในช่วงนี้แล้วก็อาจจะได้เผชิญกับปัญหาอะไรที่คุณต้องแก้ไขเองอะค่ะนะก็อาจจะไม่ถึงกับว่าเจอโชคร้ายแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าการเจอปัญหาแล้วเราต้องแก้ไขเองโดยไม่มีแบบความโชคดีมาช่วยไม่มีใครช่วยอะไรแบบนี้เนาะต้องใช้ความสามารถตัวเองดังนั้นไม่มองว่าถ้าเกิดว่าคู่ไหนมีปัญหาและหองระแหงกันอยู่เนี่ยพอมันเกิดปัญหาขึ้นอย่างเงี้ยนะคะในชีวิตของคู่ของคุณเนี่ยคู่ของคุณเนี่ยเขาจะกลับมาปรองดองกับคุณสิงห์เพราะว่าเขาต้องการความช่วยเหลือนะต้องการคำปรึกษาจากสามีหรือภรรยาของเขาอะนะคะเมย์มองว่าจะมีการกลับมานะการเดินทางกลับมานะถ้าเกิดว่าแยกกันอยู่ไปแล้วก็คือจะต้องแบบกลับมาหากันอย่างน้อยก็มาปรึกษาหารือเกี่ยวกับเรื่องราวปัญหาตรงนี้นะคะให้ช่วยกันแก้ไขเนาะถ้าใครยังอยู่ด้วยกันไม่ได้แบบมีการ separate กันเมย์ก็มองว่าก็จากที่ตึงๆกันงอนๆกันก็คือว่าจะกลับมาปรึกษาหารือพูดคุยกันนะคะนะซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีนะคือก็ไม่ได้อยากให้ดีใจนะคะที่ว่าพอคู่มีปัญหาแล้วเขากลับมาง้อเราอ่ะไม่ใช่แบบนั้นแต่ว่าเมย์ก็มองว่าเราก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะพอเขามีปัญหาเราก็ช่วยเขามันจะได้ปรับความเข้าใจกันได้ค่ะจากที่แบบอาจจะเคยมีปัญหาผิดใจกันเนื่องจากว่าชาวสิงห์อาจจะไม่ค่อยใส่ใจคู่ไม่มีเวลาให้สนใจงานมากเกินไปอย่างเงี้ยพอคู่รักของเราเขากลับมาคุยกับเราเองมาขอความช่วยเหลือจากเราอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะช่วยเขาเต็มที่มันจะได้แบบว่าเกิดการประสานนะคะในชีวิตสมรสชีวิตคู่ให้มันไปกันได้ดีนะคะเหมือนเดิมเนาะมันก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสไปได้นะคะตรงนี้ก็แจ้งไว้นะคะนี่เรามาดูที่บทสรุปความรักกันบ้างนะคะ มีคนแอบน้อยใจอย่างที่เมย์บอกนะเมย์ก็มองเป็นฝ่ายชาวสองนี่แหละนะคะมันมีไพ่แห่งการลังเลใจก็คือว่า3คทาแล้วก็6ดาบเนาะ6ดาบแปลว่าการ จะเทจะทิ้งจะเจิญจากไปจะไม่อยากไปต่อแล้วนะคะกับชีวิตสมรสตรงนี้แล้วก็3คทาก็คือการไปต่อการมีอนาคตร่วมกันเมย์มองว่ามีคนแบบแอบน้อยใจถึงขั้นคิดจะเลิกจะลากันไปแล้วนะมันอาจจะเป็นพลังงานในอดีตที่ผ่านๆมานะคะที่เขาแบบแอบงอนไปนะคะอย่างที่เมย์อ่านให้น่าจะเป็นปักที่แล้วนะเมย์จำได้ว่ามีพลังงานของการดื้อดึงการทะเลาะกันนะคะเพราะว่าคู่เนี่ยน้อยใจนะตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงนะจะยังรักกันเหมือนเดิมหรือว่าจะมีการแบบว่าseparate นะคะลองแยกกันอยู่หรืออะไรอย่างนี้นะแต่สุดท้ายแล้วเมื่อมีปัญหาเข้ามาแล้วคุณหันหน้าเข้ามาปรึกษากันช่วยเหลือกันเนี่ยเมย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนน่ะนะคะที่มันมั่นคงอยู่อะ Queen of Pentacles อะมันแปลว่าความรักที่มั่นคงแล้วก็เอาใจใส่กันนะมันจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆหรือว่าความคิดมากความน้อยอกน้อยใจของคู่ของคุณได้นะคะสุดท้ายแล้วคุณก็ปรับความเข้าใจกันได้อยู่ดีนะอันนี้ก็คือหน้าไพ่สรุปแล้วเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีอะไรต่างๆมีอุปสรรคแต่ อุปสรรคตรงนี้มันกลายเป็นโอกาสที่คุณสองคนจะได้ปรับความเข้าใจอะค่ะเนื่องจากพอได้ช่วยเหลือกันก็คือได้รักกันมากขึ้นได้รู้ว่าจริงๆแล้วก็ยังมีความรักที่มีให้กันอยู่มากถึงแม้ว่าการแสดงออกมันอาจจะน้อยไปนิดนึงนะคะสำหรับชาวสิงห์เนี่ยซึ่งเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแสดงออกนะคะค่ะก็ดีใจด้วยสุดท้ายก็คือไพ่มันออกมาดีนะสำหรับคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเมย์เปิดไพ่คำแนะนำให้นะ Passion นะคะ คุณสองคนเนี่ยพอหลังจากที่ได้กลับมาได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือมีการปรึกษาหารืออะไรกันอีกครั้งหนึ่งเมย์มองว่ามันจะจุดไฟรักนะคะเนี่ย passion ขึ้นมาคู่กับ Queen of Pentacles ก็คือว่าสุดท้ายเหมือนมาสะกิดใจคุณทั้งคู่ว่าโอ้จริงๆเราก็ยังรักกันอยู่ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันคือทางฝ่าย แฟนของคุณเนี่ยหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาคิดมากไปเองเนี่ยสุดท้ายเขาก็จะคิดได้ว่าจริงๆความรักอ่ะมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมยังมี passion ยังมีแรงปรารถนาในกันและกันเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะแล้วเมย์ก็มองว่าต่อจากนี้เนี่ยหลังจากปรับความเข้าใจกันแล้วเนี่ยคุณจะรักกันมากขึ้นนะคะก็ดีใจด้วยนะคะไพ่ดีนะ เดี๋ยวเมย์จับเพลงให้ไปฟังเล่นๆนะคะ หยดน้ำในทะเลนะคะของพี่บิลลี่นะคะ เดี๋ยวเมย์จะทิ้ง Original Link เอาไว้ตรง info ใต้คลิปนะคะ ลองไปเปิดฟังดูนะ วันนี้นะคะเมย์ขอบคุณนะคะ ชาวสิงห์นะคะ แล้วก็รวมถึงชาวส่องด้วยนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคำทำนายช่องเมเม่นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปคำทำนายของเมย์นะคะ เมย์ก็รบกวนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ